ហ្នាប់ទាល់ទៅលាលពីដុល់ទាលពីដុល់ទ 不拿天？ การฟังเอางดีคือยิ่งช่วคูคคิดแต่ตอว่าน้องรักดีจองกินชัวรรักดีคนชีวิตแต่ก่อนนี้ดีไหมเชียใจต้องมือดี

Eu Ja,